สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมและร้าน 81 Auto พิษณุโลกนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างของรถทั้ง 2 คันนี้กันนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับและมันก็คือรถจากค่าย Benelli นั่นเองนะครับก็มีชื่อรุ่นว่า imperiale 400 นั่นเองครับซึ่งสไตล์ของมันเนี่ยก็คือเป็นรถประเภทรถคลาสสิกเรโทรนั่นเอง แต่มันมีความพิเศษอยู่ที่ ตัวคันสีดำนะครับก็คือตัวคันสีดำของเรานี้ตัวนี้จะเป็นตัว imperiale 400 SR Limited Edition นะครับซึ่งจะผลิตออกมาจำหน่ายเนี่ยเพียงแค่ 200 คันเท่านั้นนะครับส่วนคันสีเทานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดา standard โรงงานนะครับที่มีขายอยู่ทั่วๆไป ซึ่งทั้งสองคันนี้นะครับหากเรามองเพียงเฉพาะด้านหน้าของตัวรถนะครับหรือว่ามองผ่านๆเนี่ยก็จะแทบแยกไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่ามันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูทีละจุดพร้อมกันเลยครับว่า จุดไหนที่เขาเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับของ2คันนี้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือตัวเบาะนั่งครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเบาะ2ตอนแบบตัวนี้นะครับผมก็กลายมาเป็นแบบเบาะนั่งตอนเดียวนะครับ ก็จะใช้เป็นเบาะนั่งตอนเดียว หนังสีน้ำตาลแทนนะครับ จากตัวเดิมที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวผมก็คิดว่ามันเข้ากับสไตล์แล้วก็รูปทรงของตัวรถมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวต่อมานะครับ ก็จะมีจากตัวถังน้ำมัน ก็จากเดิมนะครับ ตัวนี้ที่ให้เป็นตัวถังน้ำมันนะครับ ที่มีลายลักษณะคล้ายๆหยดน้ำนะครับ อยู่ด้านนี้แล้วก็จะเป็นตัดขอบด้วยสีทองนะครับ พร้อมกับตัวหนังสืออักษรโลโก้เบเนลลี่เป็นสีทองนะครับ ก็ถูกปรับเปลี่ยนมานะครับ ให้เป็น ตัวแถบสี่เหลี่ยมยาวนะครับ เป็นแบบตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีทองแทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวโลโก้นะครับ แล้วก็ตัดแถบเป็นสีดำแทนนั่นเอง นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของตัวด้านท้ายนะครับของตัวรถ ซึ่งตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวซุ้มบังโคลนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จากเดิมเนี่ยที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวออกมานะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเหล็กต่อเติมตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะมีหูจับยึดตัวนี้นะครับ ก็ถูกเปลี่ยนแปลงมานะครับ ให้ดูขนาดที่เล็กแล้วก็กระชับรัดมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็จะมีความ กว้างความแคบเนี่ยซึ่งตัวนี้จะแคบกว่านะครับแล้วก็จะมีความสั้นกว่านั่นเองตัวจับด้านข้างนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เราเอาตัวจับออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นการใส่แฟริ่งตัวชุดสีตัวนี้แทนนะครับแล้วก็เอาตัวเหล็กนะครับที่อยู่ด้านล่างช่วงตรงนี้นะครับเอาออกไปเลยนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยดูท้ายมีความเพียวมากขึ้นนะครับเข้ากับตัวทรงของตัวรถนะครับส่วนตัวไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับซึ่งตัวบังโคลนตัวท้ายตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวไฟสองป้ายนะครับก็จะถูกยกออกไปนะครับแล้วก็เอาตัวไฟ เลี้ยวตัวนี้นะครับที่ค่อนอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าไฟท้ายเนี่ยปรับเปลี่ยนมานะครับให้มีลักษณะที่ อยู่ตำแหน่งเดียวกับตัวไฟท้ายเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวไฟสองป้ายนะครับสำหรับเจ้าตัว SR Limited และสำหรับตัวนี้นะครับก็จะไม่มีในเรื่องของตัว ของแถมที่จะเป็นตัวชิวหน้าแล้วก็ยางหุ้มโช้คมาให้นะครับซึ่งจะมีมาให้แค่เพียงตัวธรรมดาเท่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวชิวหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวยางหุ้มโช้คตัวนี้นะครับที่จะเป็นของแถมมาให้จากเบเนลลี่แต่งมาให้เลยนะครับสำหรับตัวธรรมดา ส่วนในเรื่องของตัวสีรถนะครับก็ตอนนี้จะมี3สีนะครับสำหรับตัว SR Limited Edition นะครับก็คือจะมีเป็นสีดำแล้วก็สีเทานะครับและอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแดง ซึ่งจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวสีเนี่ยเฉพาะตัวถังน้ำมันเท่านั้นนะครับส่วน จุดอื่นๆก็ยังใช้เป็นเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวราคานะครับสำหรับเจ้า imperiale 400 นะครับซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทำออกมานะครับราคาเท่ากันนะครับ ก็คือราคาเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 139,900 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคาเพียงเท่านี้นะครับได้รถคลาสสิกคลาส 400 cc นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจเจ้า Imperiale นะครับก็อันนี้นะครับหากใครต้องการดูรถนะครับหรือว่าต้องการที่จะออกรถสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ Facebook 81 Auto นะครับหรือจะเป็น Line และเบอร์โทรฝ่ายขายของทางร้านเราตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ